คำเตือน คลิปที่จะได้รับชมต่อไปนี้เป็นคลิปแนะนำการดูพระเครื่องของผมเอง เหมาะสำหรับคนที่กำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพระโคราชเป็นหลัก หากมีเนื้อหาหรือคำพูดที่ไม่เหมาะสม ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
I can fly.
โอเคครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับในช่องพระเครื่องเมืองโนนสูงนะครับ ใน ช่วงรีวิวพระเครื่องแล้วกันนะครับพอดี ได้เช่าเหรียญหลวงพ่อก้อนนะครับ พ่อก้อนปักธงชัยนะครับ เป็นพระ เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญรมดำนะครับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันนะครับเนื้อทองแดงนะครับเป็นผิวไฟกับรมดำนะ แต่ที่นิยมนะครับจะเป็นผิวไฟนะครับผมไม่มีนะตอนนี้นะก็เลย มีรมดำก็เลยเอามารีวิวให้ชมก่อนนะถ้าวันไหนได้ผิวไฟมาก็ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีนะ ส่วนดูยังไงนะครับเดี๋ยวถ้ารอผมได้เหรียญผิวไฟมาก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูนะครับกับเหรียญรมดำนะครับก็มีหลายจุดอยู่นะ ที่แยกกันนะครับ กับบล็อกทองแดงผิวไฟนะครับกับบล็อกทองแดงรมดำนะ นะครับวันนี้มาดู เหรียญหลวงพ่อก้อนรุ่นแรกก่อนนะครับเป็นบล็อกรมดำนะครับส่วนค่านิยมเนี่ยผิวไฟเนี่ยจะแพงกว่าเยอะนะครับผิวไฟจะได้รับความนิยม มากกว่าพอสมควรนะครับก็สวยๆหลักหมื่นทั้งคู่ครับสวยๆหลักหมื่นขึ้นทั้งคู่นะครับ เหรียญนี้ก็น่ารักดีครับ ดูครับ ตามนี้ครับ นี่นะครับ สภาพนี้ก็ถือว่าน่ารักดีนะครับ ใครมีนะครับใครมีอยากแบ่งปันผมก็ ผมรับเช่าหมดนะครับขอให้เป็นพระแท้นะ ส่งรูปมาดูทางไลน์ได้ครับ ครับผมก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ดูไปบ่นไปนะครับ ใครที่ชอบพระโคราชนะครับเกี่ยวกับพระโคราชนะแล้วก็ ชอบศึกษาสะสมพระโคราชเนี่ย ฝากกด Subscribe ติดตามไว้นะครับถ้ามีความรู้เกี่ยวกับพระโคราชเนี่ยผมก็จะลงอัปเดตให้พี่ๆชมเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ